ด้วยว่าอีก 21 ปีต่อมา กรุงศรี ได้เสียกรุงครั้งที่หนึ่งให้แก่พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง ในปีพุทธศักราช 2112 อนิจจ สงครามในครานั้นกรุงศรีอยุธยา ต้องสูญเสียทุกสิ่งอย่าง ได้สร้างความโศกาอาดูร จนยากจะลบเลือน เมื่อกรุงศรี ได้ตกอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองแล้ว พระองค์ได้แต่งตั้งสมเด็จพระมหาธรรมราชา ราชบุตรเขยแห่งองค์พระสุริโยไทย ขึ้นครองอโยธยาในฐานะเมืองขึ้น และได้ทูลขอพระนเรศราชบุตรองค์โตในวัย9 ชันษา ให้เสด็จไปด้วยพระองค์เพื่อเป็นองค์ประกันยังอาณาจักรหงสาวดี
ร่ำลากันเสียพ่อลูก <laughs> ไม่ต้องห่วงดอกน้องเรา เราจะดูแลพระนเรศประดุจลูกแท้ๆของเรา ขอน้องเราจงวางใจพี่
ลูกพ่อ เจ้าไปในครานี้จงอดทน เจ้ามีเลือดขัตติยกษัตริย์อโยธยาอยู่เต็มกาย จงท่องไว้ อย่าเอาน้ำตาให้ศัตรูเห็น พ่อจะรอเจ้ากลับมาอย่างองอาจ ลูกพ่อ
อย่าเอาพี่ของเราไป อย่าเอาพี่ของเราไป
เชิญเสด็จพุทธเจ้าข้า พ่ออยู่หัวบุเรงนองทรงมีรับสั่งให้เคลื่อนพหลพลโยธากลับยังกรุงสาวดีแล้วพุทธเจ้าข้า
พี่พลาย ที่เราต้องจำจากพ่อพลากแม่ พี่สาว และน้องชาย ขอจดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ พวกไพรีหงสาวดีมันทำกับเราได้ ขอเพียงแค่ชีพเรายังไม่วาย เราก็ขอจักยอมพลีกายพลีชีพ เพื่อมากอบกู้ปฐพีศรีอยุธยาในภายหน้า พี่ช้าง เราขอลาก่อน หากชะตาเราต้องกัน ในภายหน้า เราจะกลับมาพบพี่ช้างอีกครา เราขอยอมรับความขมขื่นนี้ไว้ หากเรากล้าแกร่งเมื่อใด ความเป็นอโยธยาจะกลับคืนสู่นคราศรีอโยธยาอีกครา เราขอปณิธาน
การเวลาผันผ่าน พระนเรศวรกล้าแกร่งขึ้นตามพระชัย ในแผ่นดินหงสาวดี พระนเรศวร ได้เฝ้าฝึกฝนเพลงศาสตราวุธ ตำราพิชัยสงครามต่างๆอย่างมุ่งมั่น ยิ่งนานวันยิ่งเติบใหญ่เข้าสู่วัยฉกรรจ์ ฝีมือในเชิงยุทธก้าวหน้าขึ้น ด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยว และมุ่งหวังว่าสักครา ที่จะประกาศความเป็นไทยให้แก่สยามประเทศ และพระราชนัดดาแห่งบุเรงนองมังสามเกียรติซึ่งเติบโตมาพร้อมกันในแดนดินถิ่นหงสา ได้ชื่นชอบในการประลองอาวุธกับพระนเรศวรอยู่เป็นนิจ
สมเด็จโป หลานอยากจะขอพระบรมราชานุญาต ประลองอาวุธกับองค์นเรศ ดูสิว่า ดาบแห่งอโยธยา หรือดาบแห่งหงสา ใครจะแน่กว่ากัน
หลายครั้งคราไป ที่องค์พระนเรศวร ได้แสดงพระปรีชาสามารถเหนือกว่าราชบุตรมังสามเกียรติอยู่เสมอ
พระนเรศ เฉลยจากอโยธยา ช่างเก่งจริงหนอ แต่เสียดาย ถึงจะเก่งสักเพียงไหน เฉลย ก็คือเฉลย
สักเพลา ความเจ็บช้ำที่คนอโยธยาได้รับ จะต้องย้อนคืนกลับไปสู่แผ่นดินหงสา ด้วยมือของเรา ที่พวกเจ้าเรียกมันว่า เฉลย
จนกระทั่งเพลาหนึ่ง สมเด็จพระมหาธรรมราชาได้ทูลขอพระนเรศวรให้กลับมาช่วยราชการในแผ่นดินอโยธยา โดยขอแลกเปลี่ยนองค์ประกัน คือพระพี่นางสุพรรณกัลยา ไปเป็นบาทบริจาริกาในพระเจ้าหงสาวดีผู้เรงนอง เพื่อความมั่นใจว่าอโยธยาจะภักดีต่อหงสาวดีตลอดไป กรุงอโยธยาได้หนึ่งดวงใจกลับคืนมา แต่ต้องเสียอีกหนึ่งดวงใจจากไป ความเศร้าโศกาอาดูรได้เร้นลึกประจักษ์แก่หัวใจชาวอโยธยา ถึงเมฆ มหันตภัย ที่จะมาพาปกคลุมแผ่นดินอยุธยา ในอีกไม่ช้า ด้วยขัตติยมานะกษัตริย์ องค์พระนเรศวร ทรงมุ่งมั่นฝึกฝนไพร่พลทหาร ตลอดจนม้าศึกช้างศึก ให้มีความชำนาญเก่งกาจในการสู้รบ การศึกยุทธหัตถี เป็นพระเกียรติยศสูงสุดแห่งศาสตร์การรบโบราณของกษัตริย์ การรบแบบองค์ต่อองค์ระหว่างกษัตริย์ หรือระหว่างแม่ทัพผู้มียศเสมอกัน จึงแสดงถึงพระอัจฉริยะปรีชาขั้นสูง ช้างทรงที่ใช้ในการทำยุทธหัตถี ต้องมีคชลักษณ์ที่ดี มีพละกำลังมาก และต้องกำลังตกมัน เพื่อไม่ให้เกรงกลัวต่อข้าศึก และเสียงโห่ร้องของไพร่พลทหาร นอกจากกษัตริย์หรือแม่ทัพที่ประทับบนคอช้างแล้ว บนหลังช้างจะมีผู้ช่วยทำหน้าที่ส่งอาวุธและอาณสัญญาณต่างๆอยู่กลางช้าง ซึ่งมักจะเป็นพระบรมวงศ์หรือนายทหารใกล้ชิด มีนายท้ายบังคับช้างให้วิ่งไปข้างหน้า และมีนายทหารคอยอารักขาเท้าช้างทั้งสี่ด้านเรียกจาตุลังคบาท ในระหว่างที่องค์สมเด็จพระนเรศวรทรงฝึกยุทธวิธี เกิดเหตุช้างพลายเชือกหนึ่งอาละวาดตกมันเกินกว่าควานใดจะควบคุมไว้ได้ ไพร่พลทหารต่างวิ่งหนีตายฝุ่นตลบ
พ่อพลายตกมัน ทหารคุ้มกันองค์พระนเรศ
สมเด็จพระนเรศวรเห็นดังนั้น จึงทรงมุ่งตรงไปยังพญาช้างสาร และทรงอธิษฐานตั้งจิตอันแน่วแน่
หยุดเถิดพ่อพลาย มีเป็นไรหนาพ่อ มีเป็นไร โอมมิติจิตตังมิติธรรมะอรหังโสภังอรหังโสภะ ถ้าพ่อมีชะตากำเนิดเดียวกับเราเพื่อมากอบกู้ชาติบ้านเมือง พลิกชะตาแผ่นดินร่วมกันกับเรา ขอให้พ่อ จงสงบอยู่ในโอวาทแห่งเรา พ่อจงยืนหยัดเคียงข้างเราเถิด แต่นี้ เราขอยกพ่อพลายเชือกนี้ ขึ้นเป็นพระยาชัยยานุภาพ